สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะ มาถึงที่นาแล้วนะคะตอนนี้ เข้าบ่ได้นะ ทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ผมว่าต้องตัดหลังคาออก
ต้องตัดละเข้าออกแมันบ่
เอาเครื่องตัดหางว่า
ไม่เขาเลือกที่จะตัดฝั่งนู้นแล้วมามาฝั่งนี้มา นั่นไงเขาตัดแล้ว
โอ้ตัดอย่างเดียว
สายลุยไงตัดอย่างเดียว
อันมีบ้านสองหลังนี่ก็ตัดเครื่องเลย
ตัดเพื่อนเครื่อง
เพื่อแล้วเรา
เพื่อรถเรา เปลี่ยนแบต แบตคันอีกอันนึงอยู่คูโบต้า
แบตคือว่าซ้ำกันครับ
บอคูโบต้ามันสตาร์ทบ่ติดก็เลยเอาเอามาชาร์จ
อ๋อ
เอาเอาแบตใหม่เพื่อนไปใส่คูโบต้า
อ๋อเอาแบตเอาแบตที่มาชาร์จก่อน
แมน
ตอนนี้บอกเครื่องชาร์จ
แมนเนี่ยเครื่องชาร์จที่ดีที่สุดเลย
เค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 
แมน น้ำด้วยจ้าน้ำในกระติก
อ๋อของข้างกัน
เฮ้ย ไปแล้วค่ะ พ้นแล้วนะ โอ้ กล้วยด่างกล้วยด่างกล้วยด่าง
ป่วยน้ำต้องครับ
กล้วยด่าง
น้ำต้องครับ เดี๋ยว
มันพอเกี่ยวแล้วบ่ โอ้ ไปอ่ะ
เราจะไปตะวันให้ยังโอ้ยโอ้ย โหดโหดเดินออก
<laughs> เออ เกี่ยวหน้าไหนคะนี่เกี่ยวหน้าไหนคะ
มานี่แหละครับ
หน้านี่บอกอ่ะ
ครับนาลุงนาโดน
เกี่ยวเลยบ่มื่นบ่ตาเกี่ยวเป็นบ่นั่น
บอ อ้าวข่อยก็เกี่ยวเป็นละเนาะข่อยเกี่ยวหน้าได้ข่อยก็เกี่ยวเป็นเบิดแหละ อาจจะเจ้าบอกให้ข่อยมาเกี่ยว้
โอ มื่นแน่ตาแม่
มื่นมาได้ตาน่ะน่ะ โอ้ยเขายังเกี่ยวเกี่ยวอยู่
บ่แม่นผัวเจ้าของ บ่แม่นผัวเจ้าของเกือบสิซ้ำสองแล้วบ่
ว้าย <laughs> ข่อยบอกข่อยบอกว่าสุดความแม่
เฮ้ยเจ้าคือบ่ว่าสร้างบ่ตายแล้วนะกูจะหาผัวใหม่บ่วะ
<laughs> อ้าวบอกเนาะบอกว่ามันสิตกเด้อว่าซั่นโหลีลาเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาตรุบปุ๊บปังตึงเลย อย่าเกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะจ้ะ
ดูไปครบครบเลย
แล้วไอ้มือว่าง
มันสิติดบ่ค่ะนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาไม่รู้คือกันมาสันเราก็ว่าบ่ฮู้คือกัน
ทรานส์ฟอร์เมอร์เนาะ
นี่อยากรู้ไหมว่าติดไม่ติด
เออ
ลองดูหน้านี่วะ
บ่
มันลมมาสั่งครับ
มันโลมบ่ว่าซั่นเพิ่นถาม
ไม่โลมหรอกครับผมเกี่ยวหลายปีไม่เคยจมเลย
เจ้าเอาคูโบต้าเกี่ยว
แม่คู่มาขุดยังมาจมอยู่
กำลังประกอบร่างนะคะนู่น จะบอกอยากจะบอกว่าประกอบร่างมารถยางยอย ไปค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นช่อง ช่องพี่หนูนาชาแนลนะคะพี่หนูนาไปถ่ายไปไปสอบนะ ส่งพ่อมาถ่ายคลิปแทนนะทุกคน
สงสารคนข้างนอกที่นั่งอยู่ข้างนอกอ่ะ ข้างในสบายอ่ะ
เออ อันนี้ก็มาประเดิมนะคะ เกี่ยว ตอนนี้กำลังสอนลูกน้องรถอยู่นะคะ ว่าเฮ็ดแนวใดจังใดนะคะ ประกอบร่างเนาะ หนูขึ้นได้ไหม อันนี้ก็ประกอบแล้วนะคะ แซนปรับตายายเด้ออ้อยตาอ้อยใหญ่ เซนตาเซนใหญ่ยังไงไงเจียวเรียละออ
เอ้ยนี่ลูกไผ่นะไปไปเร็ว
<laughs> เออเฮ็ดหยัง
มาสร้อย
น้าเอาน้ำน้ำบ่มีน้ำสมบ่
มีแล้วสร้อยเสร็จแล้ว สร้อยเสร็จแล้ว
บ่
ไปเป็นลูกไผ่ พอสร้อยแล้ว
บ่
เดี๋ยวเมาอีก
หนูไม่เพอะ
ก็ปั่นกระเด็น
แต่น่าจะมีเหลือแหละ
ก็ไปนี่
แต่เก็บไปรอบนึงแล้วขึ้นขึ้นเก็บข้างในแล้ว
พอฟางมันเข้า
อ่ะเด้ออ่ะพ่อจับหน่อยพ่อจับพ่อจับพ่อจับ วันนี้เราจะมาแซนตายายนะคะ ตายายนะคะ มาเกี่ยวเขา อย่าขีดนะจ้าเกี่ยวให้คล่องให้มันให้มันมันปีนี้ให้ได้หลายหลายไร บ่หลายหรอกเอาจักสองพันไรกับพ่อหามพ้น
ห้ามติดลม
ห้ามติดลม
ห้ามตีขี้ตมน้ำ
ห้ามติดขี้ตมพร้อม
อย่าอยู่หลังรถนะครับ
อย่าอยู่หลังรถนะคะประจันของประจันแต่ละเขาคือเบ้าแต่ละบัดเลย
เอาละครับบอกกล่าวเจ้าที่เสร็จเรียบร้อยครับผม
อ่า
มาชมกันต่อ
เล็กเล็ก
เศษเล็ก
โอ้เศษเหล็กเศษเหล็กประจันแกบอกว่าอย่าอยู่ข้างหลังเศษเหล็ก
ช่างมาเนี่ยช่าง
ถอยถอยนะคะถอย
ช่างมานี่ดิ
เศษเหล็กนะประจัน ถอยนะทุกคนถอยทับ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
เริ่มแล้วนะ
จะลงมือแล้วครับ หลังจากเตรียมความพร้อม
โอ้โห เสียง อันนี้เสียงนี้ใช่ไหมที่เราต้องทำงาน เออ ไปแล้วนะ จะลงแล้ว บอกกล่าวด้วยแตรสามครั้ง ผู้ควบคุมเครื่องข้างบนก็เป็น พี่ชาตินะคะ อยู่ข้างบนรถ ไปคือสิขี่เมาคักพี่น้อง
ถึงเราถึงเบี้ยครับเบิ้งเจโบนะครับ
<laughs> ไปแล้วลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ข่อยสิไปเอาซาเล้งมาใส่เอาเฟืองพี่น้อง ข่อยสิเอารถข่อยมาใส่เอาเฟือง เอารถข่อยมาใส่เอาเฟือง <laughs> ไปแล้วนะคะหนูไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ดูฟาง เราต้องเอารถมาเกี่ยว เรารถเกี่ยวมาปุ๊บเราเอามาเอาฟางเลยค่ะ เอาฟางไปให้วัวเรานะ อันนี้ก็จะเป็น เที่ยวแรกนะ รอบแรก ไปแล้วอ่ะ เสียงดังฟังชัดนะ สำหรับ เจ้ายักษ์เขียวนะ อันนี้เป็นเอ่อ พี่ ทีมช่างอู่สมบูรณ์พัฒนานะคะ เป็นคนขับเนาะ เพราะว่าช่างนกยังไม่ได้ขับนะ ต้องให้พี่เขา ขับก่อนนะ อะไรมันดัง รถเป็นอะไร รถเป็นอะไร
อ่าแล้วก็ดูระบบดูอะไรนี่นะว่าเออตรงไหน ใช้งานได้ตรงไหนใช้งานไม่ได้
เนี่ยข้าวยังอยู่เป็นเม็ดเม็ดอยู่เลย
เป็นยังไงเจ๊โบ
คอยว่าคอยเสเวิ้งแหละตอนนี้
เอามาคอย รับเศษหลวงพ่อใหญ่นะ
ต้องปิดพัดลมก่อน เสียงรถเกี่ยวฝั่งนั้นก็
รถเกี่ยวมาแต่ไหนนั่นนะ
รถเกียวอยู่ในหมู่บ้านนี่ละ
อ๋อ
มันเป็นอะไร
อะไรเกี่ยว
ช่องจอมเขาปิดแล้วไม่ใช่บ่
เป็นนาชาแนล
มันเป็นอะไรเหรอ
ปิดพัดลมนิดนึงมันเป่าอันนี้เกิน
ฮะพ่อ อ๋อ
ตั้งพัดลมใหม่ครับตรงนี้
อืม เข้าออก
ต้องเช็คก่อนครับ เช็คความพร้อมนะครับ
ตั้งพัดลมใหม่นะ
ตามช่องใหม่ด้วยช่องแสงจันทร์
ช่องแสงจันทร์
ช่องดูนาใช่ไหม
ช่องหนูนาชาแนลจ้า
ตีโทรไอ้หน่อยลงอีก
ช่างนก
พอพอพอ
ช่างนกพิการทำไม่ได้ครับต้อง
อย่า มาหาว่าผัวคอยพิการ เจ้านี่
ทำไม่ได้ครับ
เว้ย
เดียวครับ
การมือ
เออ
บาสเราจะได้ตัวจ้ะ
เต็มเลยได้ไหน
ฮะ
ได้ถึงกระสอบไหม มันบ่ขึ้น มันตีออกค้างเลย อืม
ไม่ไม่ยังเจ้
ว่าข่อยจะเบิ่งแล้วว่าพี่ยังดอก
โอ้ย
เจ้าก็เบิ่งแน่ข่อยบ่แม่นอีลำยองแน่นี่
ลำลวงไม่ลำยอง
อืม อืมอันนี้ สร้างเพิ่นก็บอกนะคะพี่น้อง อันนี้ข่อยสิเอารถข่อยซาเล้งมาใส่เฟืองก่อนซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดไลค์แชร์เด้อ
อย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ